หน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อชนทิชาวงศิลา ชื่อเล่นเปิ้ลนะคะ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ประกอบอาชีพวิศวกรค่ะ
ครับผมมีพื้นฐานการนวดมาก่อนไหมครับ
ไม่มีค่ะ
อ่าทำไมถึงต้องการมาเรียนนวดครับ
เอ่อต้องการจะรู้เรื่องการกดจุดนวดบรรเทาอาการ แล้วก็เส้นในการนวดอะค่ะ
อืมก็เลือกมาเรียนนวดที่ปานี้เพราะอะไรครับ
เอ่อเห็นโฆษณาทาง Facebook ค่ะ Facebook Page ยิงแอดมาแล้วก็สนใจ
อ่าโอเคบรรยากาศการเรียนการสอนเป็นยังไงบ้างครับ
เอ่อครูอาจารย์ที่สอนค่อนข้างเป็นกันเองค่ะสอนละเอียดแล้วก็เพื่อนร่วมชั้นก็คือมีหลากหลายเป็นมิตรทุกคนค่ะส่วนตัวนะคะที่บ้านแม่เป็นรูมาตอยด์จะจับเส้นแบบปกติทั่วไปก็คือค่อนข้างจะอันตรายอะค่ะอยากรู้เรื่องเส้นเรื่องการกดจุดบรรเทาอาการก็เลยเลือกที่จะมาเรียนนวดแผนไทยค่ะก็มาเรียนกันเยอะๆนะคะก็หลักสูตรไม่แพงครูสอนดีแล้วก็เพื่อนร่วมชั้นทุกคนดีมากค่ะ